เมื่อกฎหมายฟอกเงินเป็นคดีพิเศษ ความผิดฐานอ้างยี่ ความผิดฐานเรื่องการได้มาซึ่งสวหรือที่ฮั้ว หรือความผิด อื่นๆเรื่องหนึ่งหนึ่งหกวงเล็บสามที่ร้องทุกข์ไว้ ก็ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกัน ก็จะถือเป็นคดีพิเศษเลย ผมคิดว่าถ้าตามที่หลักฐานที่มีการจ่ายเงินมีอะไรเนี่ย ก็อาจจะถึง ยี่สิบ คนนะ เนื่องจากไอ้การเป็นคดีพิเศษเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นได้ สองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเป็นคดีพิเศษที่มีกฎหมาย มาตรา ยี่สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งเนี่ย แล้วก็จะมีกฎหมายอะไรบ้างเป็นคดีพิเศษ แต่จะต้องมีหลักเกณฑ์ เงื่อนไขหลักเกณฑ์ข้อกำหนดไว้ โดยให้คณะกรรมการกำหนด กับอีกอันหนึ่งความผิดนอกจากอาญาอะไรก็ได้นะแม้แต่รถชนหรือความผิดอะไรก็ได้ ถ้าจะเป็นคดีพิเศษอีกประเภทหนึ่งคือมาตรา ยี่สิบเอ็ด วงเล็บสอง แต่ต้องใช้มติ สองในสามของกรรมการที่มี เรื่องจากเรื่อง เมื่อวานเนี้ยเรื่องเรื่องการ ที่เรียกว่าเรื่องฮั้วก็ดีเรื่องอะไรก็ดีเนี่ยนะฮะ เนื่องจากว่า พอ กรมสอบสวนเนี่ยได้เสนอเรื่องขึ้นมาอนุขึ้นมาว่า เนื่องจากความผิดที่ ที่จะขอให้เป็นคดีพิเศษเนี่ยมันมีความผิดหนึ่งคือความผิดฐานฟอกเงิน และก็ความผิดฐานฟอกเงินเนี่ยที่มีมูลมาจากความผิดฐานอ้างยี่ กับความผิดฐานการได้มาถึงสว ปรากฏว่า มี มูลน่าเชื่อว่าเกินสามร้อยล้าน คราวนี้กรรมการก็เลยขอ ขอให้ คณะกรรมการเนี่ยเป็นผู้ ผู้มีชี้ขาดเขาเรียกว่าชี้ขาด ซึ่งในการชี้ขาดดังนี้เราได้มีหลักเกณฑ์การชี้ขาดคือใช้เสียงในที่ประชุมคือให้ไปใช้วิ ปกครอง วิ วิธีปกครองก็คือการประชุมก็ต้องมีกรรมการเกินกึ่งหนึ่งแล้วเวลามีมติก็เสียงเกินกึ่งหนึ่งของที่ประชุม ก็เมื่อมีการชี้ขาดว่าอ๋อความผิดเรื่องฟอกเงิน ที่ที่มีมูลน่าเชื่อว่าเกินสามร้อยล้านเนี่ย ก็เราก็ชี้ขาดให้เป็นคดีพิเศษซึ่งคำชี้ขาดของ คณะกรรมการคดีพิเศษถือว่ายุติดังนั้นความผิด อีกอันหนึ่งที่เป็นยี่สิบเอ็ดวรรคสองที่เขาเสนอขึ้นมาก็คือเรื่องพรบให้ได้มาถึงสวที่มีการ จ้างกันการดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย กับเรื่องอ้างยี่และก็เรื่องความผิด ฐาน ยุยงส่งเสริมให้ให้ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญหรือจะแบบครอบงำอำนาจนิติบัญญัติก็ตามเนี่ย เนื่องจากว่าเมื่อเป็นคดีพิเศษตาม แล้วคือความผิดฟอกเงินเป็นคดีพิเศษแล้ว เลยจะไม่จำเป็นต้องพิจารณาเพราะในกฎหมายบอกว่าถ้า คดีสอบสวนด้วยพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก็ถือให้เป็นคดีพิเศษ คดีที่คดีหนึ่งเป็นคดีพิเศษ แล้วเมื่อสอบสวนพบความผิดอื่นก็ให้ถือเป็นคดีพิเศษ ดังนั้น ในประเด็นที่จะมาพิจารณาให้เป็นคดีพิเศษตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด วงเล็บสองคือเสียงสองในสามเนี่ย ก็ไม่มีประเด็น เมื่อเมื่อเป็นคดีพิเศษฟอกเงินจากฐานอ้างยี่กับได้มาซึ่งสวแล้ว ก็คือคือทำต้องทำทั้งคดีพอคดีฟอกเงินก็หนีไม่พ้นต้องทำคดีมูลฐานคดีอ้างยี่ด้วยคดีได้มาซึ่งสวในส่วนที่ฟอกเงินรวมถึง ถ้าไปพบคดีอาญาอื่นเช่นจะไปปลอมแปลงเอกสารไปขู่บังคับหรือไปทำร้ายรวมถึงความผิดอาญาที่เกี่ยวข้องกับกับเรื่องนี้เรื่องฟอกเงินที่เราไปพบเนี่ยก็ถือกฎหมายให้ถือว่าเป็นคดีพิเศษเมื่อกฎหมายฟอกเงินเป็นคดีพิเศษความผิดฐานอ้างยี่ความผิดฐานเรื่องการได้มาซึ่งสวหรือที่หัวหรือความผิด อื่นๆเรื่องหนึ่งหนึ่งหกวงเล็บสามที่ร้องทุกข์ไว้ ก็ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันก็จะถือเป็นคดีพิเศษเลยคือคือตอนนี้พยานที่ดูวิเคราะห์มีประมาณสัก
ถ้าสูงถึง
เจ็ดพัน คน
อืม
นะเดี๋ยวเราก็มาวิเคราะห์ดูอีกทีแล้วก็เข้าไปที่เมืองทองประมาณ สามพัน คน แต่อันนี้มันเป็นเรื่องของอ้างยี่เมื่อสมคบไม่ชอบด้วยกฎหมายก็เป็นความผิดแล้วตัวสมคบแต่การที่ได้ใช้ทรัพย์สินหรือได้มาซึ่งทรัพย์สิน และในคดีก็ยังยังโยงมาปัจจุบันกระบวนการที่เรียกว่าเป็นอ้างยี่ยังอยู่ มันมันก็เลยขั้นตอนไปแล้วเป็นเรื่องที่มีผู้มาร้องทุกข์กล่าวโทษ แล้วก็มีการสืบสวนแล้วเรื่องจริงๆแล้วกกต.มาขอให้เราทำด้วยซ้ำไป แล้วจริงๆถ้ากกต.เราก็ต้องร่วมมือกับกกต.เราเชื่อว่า ไอ้เรื่องถ้าขอพยานหลักฐานไปเนี่ยกกต.อาจจะเอาไป พัฒนานิดหน่อยก็ยื่นเรื่องต่อศาลฎีกาแผนกเลือกตั้งเพื่อ เพื่อถอดถอน ได้ผมคิดว่าถ้าตามที่หลักฐานที่มีการจ่ายเงินมีอะไรเนี่ยก็อาจจะถึงยี่สิบคนนะ ถ้าถ้ากกต.ร่วมมือกัน
มันใช้เวลานานไหมคะกับของ ดี เอส ไอ
ก็ให้นโยบายไม่ควรจะเกินสามเดือน
ไม่สามเดือนนี่จบเรื่องอันนี้
ก็ก็สอบสวนเนี่ยคือคือมันอยู่ที่พยานหลักฐานเนี่ยเราก็ควรอย่างอย่างเบื้องต้นเนี่ยควรจะใช้เวลาสักสามเดือนในการรวบรวมหลักฐานเพราะเขาสอบมานานแล้วเขาสอบมาเกือบเจ็ดเดือนแล้ว
อ๋อ เจ็ดเจ็ดพันคนนี่คือสอบ ครบหมดแล้ว
อาจจะสอบหมดไม่หมดไม่ทราบแต่ว่ามันมีบุคคลที่มีที่อยู่ประมาณ เจ็ดพัน คนต้องต้องซักนะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ